สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมนต์ Channel สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีพระคาถาดีๆมาฝากท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับพระคาถาบทนี้ก็ถือว่าเป็นพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับอีกหนึ่งบทนะครับที่จะนำมาให้ท่านได้รับรู้แล้วก็รับฟังกันนี่แหละครับสำหรับพระคาถาบทเนี้ย ในยุคเก่าก่อนเนี่ยก็ครูบาอาจารย์หรือว่าคนสมัยดั้งเดิมเนี่ยท่านจะหวงแหนมากนะครับแล้วก็เป็นวิชาที่สามารถปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครองตัวเองเนี่ยให้มีความแคล้วคลาดแล้วก็มีความคงกระพันชาตรีได้นะครับสำหรับพระคาถาบทนี้ก็คือพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับซึ่งบางท่านก็อาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วนะครับสำหรับพระคาถาบทนี้แต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะมีวิธีการใช้มาฝากท่านนะครับพร้อมด้วยพระคาถามงคลสามสายนะครับที่ใช้คู่กันนะครับกับ พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละครับก็คนโบราณโบราณเนี่ยก็จะใช้ได้เห็นผลกันมามากแล้วนะครับส่วนสมัยเก่าก่อนเนี่ยพระคาถาบทเนี่ยแล้วก็วิธีการใช้เนี่ยส่วนมากเนี่ยท่านจะใช้แต่งตัวสำหรับออกรบเล่นศึกกันนะครับก็จะเป็นพระคาถาที่ทำให้แคล้วคลาดแล้วก็คงกระพันชาตรีนะครับสำหรับพระคาถาบทนี้เมื่อใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยก็จะมีอานุภาพมากขึ้นเลยนะครับเพิ่มเป็นทวีคูณขึ้นก็ชื่อก็บอกแล้วนะครับมงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นของสูงอยู่เลยนะครับเออบางท่านเนี่ยก็ พอจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าพระคาถาบทเนี่ย สมัยดั้งเดิมเนี่ยก็จะหวงแหนกันมากนะครับจะไม่บอกไม่กล่าวให้ใครได้รับได้รู้นะครับส่วนมากก็จะใช้สำหรับผู้ที่มีอำนาจวาสนาเท่านั้นนะครับสำหรับประชาชนหรือว่าชาวบ้านในสมัยเก่าก่อนเนี่ยก็ ไม่มีสิทธิ์ได้ใช้เลยนะครับถ้าได้ใช้ก็คือต้องแอบๆนะครับสำหรับพระคาถาบทนี้ก็ คนโบราณโบราณนี่ท่านก็จะหวงแหนมากนะครับ ก็เหมือนกับการ สืบทอดกันในวงตระกูลเท่านั้นนะครับแต่ยุคในสมัยปัจจุบันนี้แล้วก็จะกระจัดกระจายไปทั่วเลยนะครับเพราะว่าการสื่อสารเนี่ยมันก็จะดีขึ้นแล้วก็จะมี การบอกกล่าวบอกต่อกันไปในพระคาถาบทนี้จนเอออาจจะไม่ได้เป็นความลับแล้วนะครับในยุคสมัยนี้สมัยก่อนนี่จะเป็นความลับมากนะครับก็จะไม่แพร่งพรายให้ใครรู้เลยนะครับส่วนมากพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าหรือว่ายันมงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาก็จะสักเอาไว้แบบหลบๆซ่อนๆนะครับก็คือส่วนมากก็จะสักไว้ ที่กลางกระหม่อมเนี่ยแหละครับ เพื่อที่จะไม่ให้เห็นนะครับ สำหรับยุคปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับก็เปิดเผยกันเลยนะครับสำหรับยันที่ มีความแคล้วคลาดแล้วก็คงกระพัน สำหรับยันมงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ยตอนนี้ก็มีการเปิดเผยแล้วก็ มีผู้ที่เรียนรู้กันมากแล้วนะครับก็จะมีอำนาจพุทธคุณที่โดดเด่นมากแล้วครับสำหรับวิธีการใช้เนี่ยจะใช้อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีวิธีการใช้ให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ
รูปแบบของยันมงกุฎพระพุทธเจ้า เป็นแบบดอกบัวบานมีทั้งหมดสิบสองกลีบพระคาถาหลักที่ลงไว้ในพยัญก็คือพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านั่นเอง ก็จะมีอักขระยันต์ดังนี้นะครับ อิ ติ ปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ ก็ในตัวยันนี้ก็จะมีรูปขององค์พระนะครับด้านในก็จะเป็นรูปองค์พระสี่องค์นะครับส่วนด้านนอกก็จะมีองค์พระล้อมรอบ รวมแล้วในกลีบบัวเนี่ยก็จะมีองค์พระทั้งหมด สิบหกองค์นะครับนั่นก็หมายถึงพระพุทธเจ้าทั้งสิบหกพระองค์นะครับ ส่วนองค์พระที่ล้อมรอบด้านนอกดอกบัวนั้นก็จะมีสิบสองพระองค์นะครับ รวมทั้งหมดในยันนี้ก็จะมีองค์พระยี่สิบแปดพระองค์นะครับผม ส่วนกลีบบัวนั้นก็จะมีอักขระบรรจุไว้ว่ามะอะอุ ทุกกลีบดอกบัวเลยนะครับแล้วก็จะมีอักขระ ล้อมรอบอ่านว่าอิสวาสุนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขมงคล บรรจุอยู่ ตัวเลขมงคลนี้ก็จะใช้แทนพระคาถาต่างๆนะครับเช่น สามนั่นก็คือตรีนิสิงเห มะอะอุ เจ็ดคือสัตตนาเค สังวิทาปุกะยะปะ ห้าคือปัญจเพชลูกันเจวะ อาปามะจุปะ สี่คือจตุเทวานะมะพะทะ หกคือ ชวัชราชาอิสวาสุสุสวาอิ ห้าคือปัญจอินทรานะเมวะจะ ทีมะสังอังขุ หนึ่งคือ เอกยักขา มิ เก้าคือนวะเทวาอสังวิสโลปุสะภุพะ ห้าคือปัญจพรหมาสหบดี สหชะตะตรี สองคือทเวราชาพุทโธ แปดคืออัฏฐอรหันตา พามานาอุกสะ นะทุ ห้าคือปัญจพุทธานะมามิหังนะโมพุทธายะ สำหรับการอ่านนั้นก็จะมีแนวทางการอ่านพระอักขระ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าดังนี้นะครับ
อิ ติปิ โส วิ เส เส อิ อิ เส เส พุทธ นาเมอิ อิ เมนา พุทธ ตัง โสอิ อิโสตัง พุทธ ปิติ อิ
พระคาถาอิติปิโสมงกุฎพระพุทธเจ้านี้มีอานุภาพทางคุ้มกันสัพพะอันตรายและศาสตราวุธอาวุธทั้งปวงให้บริกรรมพระคาถานี้เอาหัวแม่มือจรดกลางหน้าผากทั้งสองข้างลากจากจุดศูนย์กลางตรงหน้าผากเวียนไปรอบศีรษะไปบรรจบข้างหลังแล้วลากกลับมาบรรจบที่หน้าผากทำดังนี้จนกว่าพระคาถาจบ ทำให้ได้สักสามคาบหรือเจ็ดคาบก็ดี พระคาถามงคลสามสายนี้ท่านให้ทำดังนี้คือให้เอาหัวแม่มือทั้งสองข้างจรดเข้าที่หน้าผากแล้วว่าพระคาถาบทที่หนึ่งแล้วเอาหัวแม่มือทั้งสองข้างลากออกจากกันไป จดกันที่ท้ายทอยแล้วลากจากท้ายทอยมาบรรจบกันที่หน้าผากสมมุติเป็นมงคลที่หนึ่ง สายที่สองให้ลากจากหน้าผากมาบรรจบที่ทรวงอก ลากจากทรวงอกไปบรรจบที่กลางกระดูกสันหลัง ลากกลับมาที่ตรงทรวงอก ว่าคาถาบทที่สองเป็นการสมมุติเป็นมงคลสายที่สอง สายที่สามลากจากทรวงอกลงมาที่สะดือแล้วลากไปบรรจบที่กลางกระดูกสันหลัง ตรงชายกระเบนเหน็บแล้วลากจากชายกระเบนเหน็บไปบรรจบกันตรงสะดือแล้วว่าพระคาถาบทที่สามสมมุติเป็นมงคลที่สาม จากนั้นให้ลากจากสะดือจรดหน้าผากให้ว่าพระคาถาดังนี้ อุทธังอัตโทโทอุทธังขัดณผิดณพัดโมขัดพุทธปิดพระพุทธเจ้าแผลงฤทธิ์ปิดด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ ระลึกถึงคุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณบิดารักษาคุณมารดารักษาคุณครูบาอาจารย์รักษา อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ พุทธสังมังคะรังโลเกนะโมพุทธายะ อุมะอะปิด มงคลสายที่หนึ่ง ธรรมะสังมังคะรังโลเกมะอะอุ อุมะอะปิด มงคลสายที่สอง สังฆ สังมังคะรังโรเก อิสวาสุ อุมะอะปิด มงคลสายที่สาม อุทธังอัตโทโทอุทธังขัดณผิดณพัดโมขัดพุทธปิดพระพุทธเจ้าแผงฤทธิ์ปิดด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิ ธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ
นี่แหละครับก็คือการใช้พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วนะครับแล้วก็พระคาถามงคลสามสายนะครับวิธีการใช้เนี่ยก็เป็นวิธีการใช้ของโบราณโบราณนะครับที่ท่านได้บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์มหาเวทนะครับเป็นพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เข้มขลังมากนะครับวิธีการใช้ก็จะมีอย่างที่ผมได้แนะนำให้ท่าน ได้ดูได้ชมกันนี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นพระคาถาอีกหนึ่งบทนะครับที่มีความเข้มขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเออในยุคสมัยที่อาจารย์ทองเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เนี่ยถ้าใครเคยไปสำนักสักยันต์ของท่านเนี่ยก็จะเคยเห็นท่านเนี่ยได้ทำพิธีนี้นะครับในช่วงเช้าเนี่ยตอนที่ท่านลงมาไหว้พระสวดมนต์ ก่อนที่จะทำการสักเนี่ยแหละครับท่านก็จะทำพิธี ใส่ยันมงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วก็ใส่มงคลสามสายก่อนที่จะทำพิธีสักให้กับศิษยานุศิษย์ของท่านนะครับก็ถือว่าเป็น พระคาถาโบราณนะครับที่ ไม่สูญหายไปนะครับก็จะมีผู้ที่สืบทอดวิชานี้มากมายหลายท่านด้วยกันนะครับสำหรับวิชานี้คนโบราณนี่ก็จะหวงแหนกันมากเลยนะครับจะไม่ค่อยบอกให้ใครได้รับรู้แล้วก็รับฟังรับทราบกันเลยนะครับส่วนมากก็จะใช้กันอยู่ในวงตระกูลนี่แหละครับ แต่สำหรับยุคสมัยเนี่ยก็มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับความเจริญเข้ามาแล้วก็การสื่อสารต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะดีขึ้นการเผยแพร่ภาพหรือว่าเผยแพร่ยันต์ต่างๆเนี่ยใครก็สามารถเรียนได้ครับสำหรับวิชาเนี้ก็จะไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปแล้วครับสำหรับพระคาถาต่างๆเนี่ย ก็จะมีผู้ที่นำมาเผยแพร่กันมากมาย หลายๆท่านเลยนะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งนะครับที่นำมาเผยแพร่ให้ท่านได้ดูได้ชมแล้วก็ได้รับทราบแล้วก็ได้ หัดฝึกทำกันนะครับสำหรับ พระคาถาบทนี้ก็ถือว่าเข้มขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับใครที่สนใจก็ลองศึกษาแล้วก็ลองปฏิบัติดูได้นะครับ ก็จะมีอานุภาพที่เข้มขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับสามารถคุ้มครองป้องกันตัวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับพระคาถา มงกุฎพระพุทธเจ้าบทนี้แล้วก็ พระคาถามงคลสามสายบทนี้แหละครับพร้อมด้วยวิธี การใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณ ที่นี้ด้วยนะครับช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ